ถึงแม้ว่าจะมีการยอมรับโดยหลักการให้ปรับค่าโดยสารแท็กซี่ได้นะคะและกำหนดให้มีการตรวจสภาพรถและรับสติกเกอร์เพื่อยืนยันว่าเป็นรถที่มีมาตรฐานในการให้บริการแต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการเผยแพร่ข้อกำหนดที่ชัดเจนว่ารถที่ได้มาตรฐานในการให้บริการนั้นจะต้องผ่านการตรวจสอบในกรณีใดบ้างปัจจุบันก็ยังพบด้วยนะคะว่าการให้บริการแท็กซี่ของไทยมีปัญหาอย่างต่อเนื่องมาตรการต่างๆเพื่อออกมาเพื่อดำเนินการปรับปรุงคุณภาพการให้บริการก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะวันนี้เราจะร่วมพูดคุยถึงปัญหาและแนวทางการกำหนดมาตรฐานแท็กซี่กับนายแพทย์ธนพงศ์จิตจินวงศ์ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จริงๆเรื่องมาตรฐานแท็กซี่เนี่ยเป็นเรื่องที่พูดถึงกันมานานแล้วด้วย
ใช่ครับ
มีการทำวิจัยออกมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่ายังยังไม่ได้เห็นกรอบมาตรฐานที่ชัดเจนตรงนี้คุณหมอได้ได้มองสะท้อนถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ คือโจทย์เรื่องการจะยกระดับหรือปรับมาตรฐานเนี่ยนะครับ เพื่อรองรับการปรับค่าแท็กซี่ที่จะเพิ่มขึ้น แปดถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือก่อนอื่นก็เห็นใจแท็กซี่นะฮะ เพราะว่าไม่ได้ปรับขึ้นมาสิบ สิบกว่าปีแล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ฝั่งคมนาคมเองยังยังวางกรอบไม่ชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
คือมาตรฐานที่พูดถึงเนี่ยต้องไปวิเคราะห์ถึงถึงปัจจัยเสี่ยงที่ผ่านมา ถ้าถ้ามองย้อนหลังไปเนี่ยข้อร้องเรียนนะฮะ อย่างผ่าน หนึ่งห้าแปดสี่ เนี่ย ข้อร้องเรียนเนี่ย ปีหนึ่งประมาณ สามหมื่นแปดพันกว่าข้อร้องเรียนเนี่ย
ค่ะ
เกือบทั้งหมดเลยนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นข้อร้องเรียนที่แท็กซี่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เบอร์หนึ่งของข้อร้องเรียนเลยก็คือการปฏิเสธการรับผู้โดยสารนะฮะ
อืม ค่ะ
รองลงมาคือเรื่องของวาจาเรื่องของการขับรถเร็วอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่จะต้องเอามาคิดว่าจะต้องปรับยังไงนะครับ
ค่ะ
อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของสภาพรถ
ค่ะ
นะครับ สภาพรถก็มีทั้งเรื่องของความความเก่าอายุของรถที่ใช้งาน
ค่ะ
รวมไปถึงการไม่ได้ติดการที่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์นิรภัยนะครับ คือคือมีฮะแต่ว่า
ค่ะ
อุปกรณ์นิรภัยที่สำคัญอย่าง อย่างตัว seat belt นะครับ safety belt ด้านหลังก็เอาไปซ่อนไว้ใต้เบาะเนี่ยนะครับทำให้ผู้โดยสารเอง ก็ไม่สามารถมีความสะดวกเขาจำเป็นต้องใช้นะครับ ซึ่งซึ่ง ปัจจัย เหล่านี้ เป็นโจทย์สำคัญนะที่ที่จะต้องหาแนวทาง
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าไปวิเคราะห์ดูว่าความเสี่ยงเหล่านี้ที่เกิดขึ้นนะฮะอย่างถามว่าทำไมแท็กซี่ถึงปฏิเสธผู้โดยสารเนี่ยอันนี้สาเหตุตรงๆเลยที่อาจจะต้องเอามาขบคิดกันคือเรื่องปัญหาเรื่องของรถติด
ค่ะ
เพราะว่า ในในหลายๆเส้นทางเนี่ยจะถูกปฏิเสธไว้ก่อนเลย เพราะว่าถ้าถ้าใช้เรทที่เป็นอยู่เนี่ยแล้วรถแท็กซี่จะไปอยู่นะครับ
ไปแล้วก็ไม่คุ้ม
เพราะว่าข้อมูลของฝั่งแท็กซี่แล้วก็ข้อมูลที่เราเก็บก็ตรงกันนะครับว่า แท็กซี่เองเนี่ยเขา ขับขับโดยเฉลี่ยนะครับวันละสิบสองชั่วโมง
ค่ะ อืม
แล้วก็ รายได้เฉลี่ยเนี่ยก็บวกลบค่าเช่าค่าแก๊สอะไรต่างๆแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทเนี่ยซึ่งซึ่งถือว่าต่ำมาก
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาจะต้องการลดต้นทุนอย่างแรกก็คือว่าทำยังไงที่จะรับผู้โดยสารแล้วไม่ต้องไปเสียเวลารถติด นะครับซึ่งเป็นที่มาอันหนึ่งว่าอยากขอปรับเรทเรื่องของกรณีที่รถติดเพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่ทางกระทรวงคมนาคมยังยังไม่ปลดล็อกเรื่องของปัญหาเรื่องรถติดด้วยนะครับการปรับขึ้นราคาเนี่ยอาจจะไม่ไม่ได้ช่วยเท่าที่ควรนะครับเพราะยังยังเจอปัญหารถติดอยู่
ค่ะ
มันก็มันก็สะท้อนกลับมาว่า
ค่ะ
เขาก็ต้องปฏิเสธผู้โดยสารอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็อยากจะมองให้เห็นว่ายังไม่มีหลักประกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกอีกปัจจัยเสี่ยงหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากเลยแล้วเราเริ่มเจอ เยอะขึ้นเรื่อยๆคือว่าการที่แท็กซี่ต้องขับรถติดต่อกันนานๆสิบสองชั่วโมงนี่นานมากนะฮะแล้วถ้าเป็นรถแท็กซี่ส่วนบุคคลนะซึ่งมีถึงประมาณ
ค่ะ
สองหมื่น กว่าคันเนี่ย หลายๆกรณีของแท็กซี่ส่วนบุคคลนี่ขับเกินสิบสองชั่วโมงอีกนะครับ เพราะนั้นก็จะเจอเหตุการณ์ของความอ่อนล้าหลับใน เคสล่าสุดที่เพิ่งเกิดเหตุเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วก็คือหลับในที่ที่แยกตรงแยกอโศก แล้วก็ พอรู้ตัวก็ขับรถแล้วก็สุดท้ายก็ไปชนคนที่ป้อมตำรวจเสียชีวิตอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของของความเสี่ยงโดยสรุปความเสี่ยงที่ที่ยังไม่ได้ถูกวิเคราะห์แล้วก็วางแนวทางก็คือหนึ่ง
อืม ค่ะ
จะจัดการกับเรื่องพฤติการ มา ตัวการปฏิเสธการแก้ปัญหา ความเสี่ยงในเรื่องของการต้องทำรอบขับเร็วความเสี่ยงเรื่องความอ่อนล้าแล้วก็ความเสี่ยงเรื่องการไม่จัดเตรียมเรื่องอุปกรณ์นิรภัยนะฮะทั้งทั้งหมดนี้เป็นเป็นโจทย์ที่ที่เราคิดว่าสำคัญมากครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าดูตามมติที่ออกมาของกระทรวงคมนาคมเบื้องต้นก็คือจะไปเน้นหนักในเรื่องของสภาพรถมากกว่าก็คือว่าจะต้องผ่านการตรวจสอบมาตรฐานระดับหนึ่งถึงจะได้รับสติกเกอร์แล้วค่อยมาพิจารณาเรื่องการปรับขึ้นด้วยเรื่องการให้บริการก็มีการพูดถึงเหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนกันนะคะทีนี้ กรอบที่มันควรจะต้องวางให้ชัดเจนอย่างที่คุณหมอก็ได้พูดไปแล้วเนี่ย
ครับ
เบื้องต้นถ้าเกิดจะปรับในรอบนี้เนี่ยมันควรจะต้องมีอะไรบ้างในเรื่องเร่งด่วนที่มันควรจะต้องมีจริงๆก่อนจะปรับ
ถ้าถ้าเป็นประเด็นเร่งด่วนสักสามประเด็นนะฮะอย่างแรกคือเรื่องของความชัดเจนเรื่องมาตรฐานวิชาชีพของของรถแท็กซี่นะครับแค่ต่างประเทศนี่เขาจะเน้นเรื่องความเป็น
ค่ะ
professional หรือความเป็นวิชาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นการยกระดับเรื่องเรื่องการศึกษา
ค่ะ
เรื่องรายได้นะตรงนี้น่าจะมีการพูดถึงให้ชัดโดยเฉพาะแท็กซี่ที่อาจจะต้องไปให้บริการนักท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆคือคือเวลาเราเพิ่มคุณภาพพวกนี้บางทีมันมันสัมพันธ์กับเรื่องราคาที่เพิ่มได้นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องของมาตรฐานแท็กซี่ประเด็นที่สองก็คือตัวมาตรฐานของรถ มาตรฐานของรถทุกวันนี้ก็คือใช้หลักเกณฑ์การตรวจสภาพรถทั่วๆไป ร่วมกับการกำหนดอายุรถ
ค่ะ
ที่ประมาณเก้าปีเนี่ยนะครับแต่จะเห็นว่ารถแท็กซี่เนี่ยตอนนี้เขาจะขอขยับเป็นอีกสิบสองปีซึ่งอันนี้แต่อาจจะต้องให้วิเคราะห์ให้ชัดว่ามาตรฐานตัวรถถ้าขยายเวลาอายุรถเนี่ยเพราะว่ารถแท็กซี่นี่เป็นรถที่ใช้งานหนักมาก
ค่ะ
นะครับ ช่วงเวลา แปดถึงเก้า ปีเนี่ย หลายๆคันเนี่ยวิ่งเกินล้านกิโลเมตรไปแล้วนะครับ
ความสึกหรอมันค่อนข้างมาก
เพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้สิ่งที่ต้องลงไปพิจารณาดูก็คือความสมบูรณ์ของของตัวเครื่องระบบ maintenance นะครับซึ่งตรงนี้มันจะเกี่ยวข้องกับข้อที่สามคือว่า
ค่ะ
สิ่งที่จะต้องพิจารณามากๆคือฝั่งผู้ประกอบการนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถแท็กซี่ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ภายใต้ผู้ประกอบการนะครับตัวตัวผู้ประกอบการเขาจะคือเจ้าของอู่ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
นะครับผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องมีมาตรการที่เข้มมากขึ้นว่ารอบนี้ถ้าจำเป็นต้องปรับจริงๆเนี่ยเรื่องของแผนความปลอดภัย ของผู้ประกอบการระบบ maintenance การดูแลรักษาสภาพรถการสรรหาคนขับการตรวจสอบเรื่องของใบขับขี่สาธารณะอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้ถือว่าเป็นความรับผิดชอบที่ผู้ประกอบการจะต้องใส่ใจแล้วตัวกรมการขนส่งทางบกเองก็ต้องลงไปเข้มกับฝั่งผู้ประกอบการนะครับ
ค่ะ
งั้นถ้าถ้าจะปรับครั้งนี้นะครับถือโอกาสยกเครื่องทั้งสามเรื่องนี้เลยครับ
เรื่องของค่ะ ค่ะ สามสิบ วันที่ให้โอกาสแท็กซี่รวมทั้งผู้ประกอบการไปปรับตัว คุณหมอมองว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่เพียงพอที่จะทำตามที่คุณหมอได้ไล่เรียงมาได้ไหมคะ
ถ้าเป็นกรณียกระดับมาตรฐานเนี่ยอาจต้องใช้ระยะยาวนิดหนึ่งนะฮะเพราะหลายๆประเทศเนี่ยเขาจะทยอยเช่นมีเรื่องของการไปสนับสนุนเรื่องการเรียนรู้นะฮะแท็กซี่ที่ต้องมาดูแลนักท่องเที่ยวแท็กซี่ที่ต้องทำงานเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
บางบางประเภทกับกับ กับแหล่งแหล่งบริการต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะต้องมีมีตัวแผนงานหรือแนวทางเข้าไปนะครับส่วนเรื่องของผู้ประกอบการเนี่ยผมคิดว่าทำทันนะครับในรอบหนึ่งเดือนเนี่ยถ้าตั้งหลัก
ค่ะ ค่ะ
ทบทวนคือทุกวันนี้เรามีทะเบียนอยู่แล้วนะเพียงแต่หลักเกณฑ์เนี่ยเรายังไม่ชัดว่า
ค่ะ
หลักเกณฑ์ต่อไปของผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องถูกเข้มงวดเรื่องอะไรแล้วถ้าวินหรือว่าอู่ไหนที่มีเหตุการณ์ซ้ำๆเนี่ยก็ต้องมีมาตรการบทลงโทษที่ชัดเจน
ค่ะ
นะครับคือทุกทุกวันนี้ เวลาเกิดเหตุอะไรเนี่ยมันจะจบแค่คนขับไงฮะ คนขับก็จะถูกดำเนินแล้วก็ออกไปเจ้าของก็เหมือนเดิมก็หาคนใหม่มาถูกต้องครับเพราะฉะนั้น
เจ้าของอู่ก็ลอยตัวเลยไม่ต้องทำอะไร ค่ะ
รอบนี้ กระทรวงคมนาคมต้องมีความชัดเจนนะว่าจะมีมาตรการกับตัวผู้ประกอบการอย่างไรนะครับส่วนเรื่องของที่ที่ผมเรียนว่ารากของปัญหาของของ ของสาเหตุที่ทำให้ต้นทุนมันสูงมากก็คือเรื่องของรถติดเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
อาจจะต้องทำคู่ขนานกันคงต้องทบทวนเรื่องของการ พิจารณาเรื่องพวกค่าธรรมเนียมรถติดหรือว่าการเพิ่ม การเก็บค่าค่าจอดรถนะครับคือคือ ถ้าเรายังปล่อยให้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเดินทางในกรุงเทพเนี่ยเป็นแต่รถส่วนบุคคลนะครับททุกวันนี้จากการสำรวจโดยกทมเนี่ยพบว่า
ค่ะ
ในแต่ละวันเนี่ยจะมีรถเดินทางนะฮะอยู่บนท้องถนนเนี่ยประมาณสิบเจ็ดล้านคันต่อเที่ยววัน
ค่ะ อืม
สูงมากแล้วก็ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่เป็นรถส่วนบุคคล
ค่ะ
มีรถสาธารณะแค่หนึ่งในสามเองนะฮะที่เหลือก็เป็นรถไฟรถระบบราง บี ที เอส ต่างๆนี่ก็อีกแค่ หกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการส่งเสริมระบบขนส่งมวลชนนะครับแล้วก็การยกระดับเรื่องของรถสาธารณะนี่ก็จะช่วยลดตรงนี้ได้แต่แต่ไม่พอครับเพราะว่าในหลายๆประเทศเราก็พบว่าการไปเพิ่มระบบขนส่งหรือเพิ่มพื้นที่ถนนมากขึ้นเนี่ยก็ยังไม่ได้แก้เรื่องรถติดโดยตรง
ค่ะ
ปัจจัยที่มีผลโดยตรงคือว่าต้องต้องพิจารณาเรื่องของไอ้ค่าธรรมเนียมรถติด
อืม
หรือการเพิ่มที่จะลดให้แพงขึ้นคือคือคนมีรถส่วนบุคคลต้องคิดหนักขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้ถ้าทำให้ให้ระบบรถไม่ติดเนี่ยจะลดต้นทุนค่าแท็กซี่
ค่ะ อืม
มากเลยนะครับ
ค่ะซึ่งการส่งเสริมระบบขนส่งมวลชนควบคู่กันไปก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งทีนี้ในเรื่องค่าพลังงานล่ะคะคุณหมอ
ครับ
อย่างการใช้ แอล พี จี แล้วก็สนับสนุนให้มาใช้เป็น แอล จี วี แทนมันจะช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของราคาค่าพลังงานสำหรับแท็กซี่ที่มันจะไปสะท้อนกับต้นทุนได้อีกไหมคะ
คือถ้าถ้าเทียบเคียงกับ ราคาต่อหน่วยเนี่ยอันนี้อันนี้จะถูกกว่าแต่ปัญหาใหญ่ที่ที่ต้องคิดให้ชัดก็คือว่าจุดที่จะบริการเติมแก๊สเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะทางฝั่ง เอ็น จี วี เนี่ยนะฮะยังค่อนข้างจำกัดนะครับเรามีโอกาสเก็บข้อมูลเนี่ยแท็กซี่ก็สะท้อนนะฮะ มาว่า อีกอีกหนึ่งต้นทุนแฝงก็คือเสียเวลากับการรอเติมแก๊สนะครับ
ต่อแถวยาวมากกว่าจะได้เติม
เพราะว่า อย่างที่เรียนนะฮะว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นแท็กซี่ที่เช่า
ค่ะ
แปลว่าอะไรครับแปลว่าพอครบกะ ครบรอบก็ต้องคืนรถ การจะคืนรถคือต้องไปต่อคิวเติมแก๊สนะฮะบางคันนี่บอกว่าหมดไปหนึ่งชั่วโมง
อืม
เสียเวลา
เสียโอกาสในการทำงานไปหนึ่งชั่วโมง
ใช่ครับหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยน เปลี่ยนโหมดของการเปลี่ยนระบบของการให้พลังงานนี่ก็ต้องรองรับ เรื่องของปั๊มเรื่องของการลดต้นทุนตรงนี้เขาให้แท็กซี่เขาด้วยครับ
ค่ะรู้สึกว่าต้องแก้ไขกันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะในการจะปรับขึ้นราคาแต่ละที
คือ ทั้ง ทั้งหมดชี้เห็นครับว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ยต้องต้องใส่ใจกับเรื่อง การตอบโจทย์เรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องของตัวมาตรฐานที่อยากจะเห็นแท็กซี่มีการปรับปรุง
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ยังไม่ชัดเลยก็คือมาตรฐานความปลอดภัยนะครับ เคสของความปลอดภัยของสิ่งที่กระทรวงคมนาคมหรือแม้แต่เวิร์กช็อปที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้พูดเรื่องนี้เลย
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณค่ะคุณหมอค่ะนายแพทย์ธนพงษ์จินวงศ์ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ